ไหว้สาเจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ตอนนี้มาเก็บบรรยากาศของ แถวแถวย่านสันป่าข่อยเนาะ ผมว่าสันป่าข่อยสมัยก่อนน่าจะเป็นแหล่งค้าขายที่ สมัยเจนอุ้ยเจนมอนมาแล้วนะ เหมือนนักแกครับ แต่ประเดี๋ยวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะ บ่ได้มาเหมือน ก็เลยว่าจะมาเก็บพอว่าเจ้าหมู่เจ้าจุมจำกันได้พอว่า สันป่าข่อยกัน สมัยก่อนเป็นย่านค้าขายของเชียงใหม่เลยเนาะ อันนี้ก็วิริยะยนต์ ใครอยากกินข้าวใครอยากกิน ซาลาเปา สันป่าข่อย เดี๋ยวจะไป สันป่าข่อยไปซอกกิน ซาลาเปา <laughs> ไส้หมูล้ำๆนะครับ มีดั้งเดิมของเชียงใหม่ โอ้ฝั่งตรงข้ามนั่นเซียไกจันนะครับนั่น เป็นตึกเก่าอาคารร้านค้าเก่านะครับร้านค้าเก่าทั้งนั้นเลย วัฒนฟาร์มแต่ก็มีร้านใหม่มา อันนี้เป็นนครพิงค์จำหน่ายไฟฟ้า ผ่อตึกเก่าอะครับนี่ อาคารหลังนี้ต้องเก่าแน่ๆ เลย สมัยก่อนบ่ฮู้ว่าเป๋นร้านหยังเนาะ แต่แน่ๆ ตั๊ดตี้นี่นี่ สมัยก่อนจะเป๋นฮ้านก๊าขายไม้กะหา ตี้เป๋นร้านก๊าขายไม้อะ สมัยอุ้ยผมก็ยังมีใบเสร็จของร้านก๊าอยู่ตั๊ดนี้อยู่นะ ผมบ่แน่ใจ๋ว่าจื้อฮ้านอะหยังละ เพราะว่าเปิ้นเอาป้ายออกสักบ่กี่ปี๋นี่ เปิ้นก็มี ยังเปิดอยู่เนาะ แต่ต๋อนนี้มีก๋านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปละ ก็เลยบ่แน่ใจ๋ว่าจื้อฮ้านตี้ขายไม้เมื่อก่อนน่ะ จื้อฮ้านหยังเนาะ ใผฮู้บอกผมกำเน่อ แต่ผมมีใบเสร็จ แต่ผมจ๋ำบ่ได้บ่ดาย บ่ฮู้ว่าอันนี้ฮ้านเก่า เก่าก่อ <laughs> ใผฮู้บอกเอิ้นบอกผมกำเน่อ อันนั้นกะ ตรงข้ามตี้ผมเตียวนั่นหยัง ชอเฮงหลี อันนั้นเป๋นฮ้านเก่าแน่นอน ไป แถวๆ นี้เป๋นย่านก๊าขายเก่าเนาะ ตรงข้ามนั่น น่าจะเมื่อก่อนสมัยเปิ้นหื้อจะก๊าขาย แต่มันมีก๋านปรับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นครับ ตึกแถวตั๊ดนี้นะ อันนี้ก็เป๋นร้านอาหารเจ เจไปละ อันนี้จื้อป้ายไว้นี่ ชีวีวนา มาผ่อตรงข้ามนะครับ ไทยหลงหลี ไทยหลงหลี ตึกนี้เป๋นตึกเก่าแก่เลย ท่านผู้ชม ลาดตรงข้าม เออ แม่นแม่นแม่น นึกออกละ ไม้อบทวีพันธ์นี่กะ ทวีพันธ์ค้าไม้เอียนี่ เออ แม่น อันนี้เป็นโฮงไม้ของแต่กี้ผมจำชื่อผิดไปหน่อย อันนี้ละ ทวีพันธ์เนี่ยอย่างสักอย่างเนี่ยนี่ แต่เนี่ยเป็นโฮงไม้ทวีพันธ์ อุ้ยผมเปิ้นเก็บใบเสร็จที่เปิ้นสมัยเปิ้นแปลงเฮือนนี่นะเปิ้นมาซื้อไม้แต่เนี่ย โอ้และเปิ้นบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นปิดตัวไปเนาะ แต่ว่าลักษณะก็ยังจำได้อยู่ เดี๋ยวต้องถามแถวนี้ก่อน นี่ก็นนนครพิงค์อะไร ไอ้ ตรงข้ามนี่เมื่อก่อนมันเป็นห้างขายไม้ยี่ห้ออย่าง
ไอ้ โอ้ไม้อะต้องถามเจ๊ดูต้องถามเจ๊ดูอะ
เอออ๋อ <laughs> เจ๊ครับรบกวนกำ
เติมลมเลย
เจ๊ครับ ตรงข้ามนี่มันเป็นห้านสมัยก่อนเปิ้นขายไม้มันก็
ไม้อบทวีพันธ์
อ๋อไม้อบทวีพันธ์
แม่น
แล้วเปิ้นปิดไปเมินแล้วก็ครับ
ปิดได้ปีละ
ปีแล้วเนาะ
เจ้า
อ๋อขอบแต่ลูก
เปิ้ นไปอยู่ปูนแม่ริม
ร้านนี่นะ
ไม้อบทวีพันธ์แม่ริม
ย้ายไปอยู่ปุ่น อ๋อแม่ริมนี่นะครับ
เจ้า
ไม้อบทวีพันธ์
เจ้า
สมัยอุ้ยผมยังมีใบเสร็จอยู่อ่ะเปิ้นมาซื้อไม้แถวเนี้ย
แม่นแม่น
แล้วมีโทรศัพท์ตอนนั้นรู้สึกโทรศัพท์สี่ตัวอีกอะฮะ
แม่น
โอ้โห
ไม้อบทวีพันธ์
ขอบคุณครับเจ๊ครับ
เจ้าเจ้า
และเจ๊ก็ร้านเก่าแล้วเนาะ
40 กว่าปีแล้วเจ้า
อันนี้นะนครพิงค์อะไร40กว่าปีโอ้ ย่านเก่าขอบคุณครับเจ๊ครับ
เจ้าไปไหนเจ้า
จะไปแอลแถวนี้ครับ
093 305
ขอบคุณครับเอาละครับขอบคุณเจ๊นะครับ อันนี้ อุ้ยสวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับป๋า
ใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวใหญ่ครับ <laughs> วันนี้มาซื้ออย่าง
อ๋อมันคืออะไร
ไอ้วินมาซื้ออย่าง
เสื้อรถ เสื้ออะไรรถ
ซื้อนี่กะฮะแต่งคนเดียวเลยกะ
อะไรรถ แฝงอย่าง ช่างมีสองคนเปิดร้านอยู่
อ๋อเปิดร้านที่ไหน
น้องหอยมีรถยนต์รถเครื่องได้หมด
เนาะ ตีร้านหยังไอ้วินชื่อร้านหยัง
มีช่างอยู่สองคน บ้านเด่นแบตเตอรี่
บ้านเด่นแบตเตอรี่
แบตเตอรี่บ้านเด่น
อยู่ที่บ้านเด่น
บ้านเด่น
หนองหอยนี่เนาะ
เลยไฟฟ้าไปหน่อย
เกี่ยวกับอะไรหยัง
เกี่ยวกับ ซ่อมรถเครื่องรถยนต์
ครับ
ได้ชาร์จได้สตาร์ทได้ทุกอย่าง
ได้หมดตีบ้านเด่นแบตเตอรี่
บ้านแบตเตอรี่
ตีหนองหอยแถวบ้านเด่นเนี่ยเนาะ
น้องหอยที่ก็ได้อย่างอันเลยไฟฟ้าไปหน่อยถ้ามาทางค่ายศรีราช
ครับไปถามหาเฮียวินได้เนาะ
แบตเตอรี่มีอย่างนั้น
แบตเตอรี่มีหมดเลยราคา
แบตเตอรี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็
ครับ
รถเครื่องรถยนต์ได้ทั้งคันอ่ะมาได้เลย
โอ
รถมีปัญหามาหรือจ้ำแบต ฮับจ้ำแบตนอกสถานที่ถ้ารถเสียรถอย่างนี้นะ
ครับ
ฮ้องได้เลย
เปิดโทรศัพท์
0949488444 เสิร์ชดูในแต่ไลน์นี้นะบ้านเด่นแบตเตอรี่นี่ขึ้นปุ๊บเลย
ครับ
แบตเตอรี่บ้านเด่น
นอกสถานที่
นอกสถานที่นี่ได้หมดเลย
อี้กันเนาะเกิดไป รถดับนี่นะนอกเนี่ย
ร ถวูบว่าเวบเนี่ยจอดสตาร์ทบ่ติดกา
ครับ
หรือจะเฮือไปจ้ำไปเปลี่ยนแบต จอดเหี้ยที่ไหนตายที่ไหนฮ้องได้เลย
อ๋อ ห้องได้เลยเนาะ
ตามเบอร์เลยเซตไปตามเบอร์มันก็ได้ แบตเตอรี่บ้านเด่นหรือบ้านเด่นแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นปุ๊บทันทีเลย
ครับผม ครับผมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วกันหรือว่า
อ๋อจะทำข่าวเป็นนักข่าวเหมือนเดิม
นักข่าวเหมือนเดิม
แต่ก็อันนี้มันเป็นคือเป็นธุรกิจนะเนาะ
ครับ
หรือคือจะเนี่ยข่าวคือข่าวก็ไปเวลาก็ไป
เข้าท่าเนอะเข้าท่าเนอะ
อยู่ก็ได้อะเนาะ
อีกากวันวัน
เนาะ
ดีใจที่ปักกันนี่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับเอาละครับไอ้วินครับเป็นผู้สื่อข่าวพูดจักกันดีเมินละครับ เจ้าหมูเจ้าจุ๋มครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเชียงใหม่นอต น่าจะเป็นเชียงใหม่นอตนี่นะร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนี่นะ นี่ มีนอตเหมือนกัน อันนี้สหสกรู แถวนี้น่าจะเป็นร้านเก่านี่นะ สวัสดีครับป๋า โอ้ร้านสหกสกรูนี่เนาะ อยู่เปิดมากี่ปีแล้วฮะนี่
50 ปีแล้วครับ
อันนี้รุ่นที่ตะไดแล้วครับ
รุ่นสอง
รุ่นที่สองรุ่นแรกนี่เป็นป้อเนาะ
ครับ
โอ้โห นี่จาหมูจะจุ่มร้านนี้50 ปีละร้านเก่าแก่ที่ ของสันป่าข่อยเนาะ
ใช่
อ๋อสหสกรูมีกี่สาขาไปเดียวครับ
มีสาขาเดียวครับ
สาขาเดียว
ครับที่นี่ที่เดียว
ครับ อ๋อ ขอบคุณครับเฮียครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับเอาละครับจาหมูจะจุ่มสหสกรูยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไปแอวด้วยกัน เตียวไปอู้ไปโดยอันนี้อย่างสหพัฒนา อันนี้อย่างเนาะ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆผู้นำชิ้นส่วนยางอะไหล่ประกอบรถยนต์ต่างๆเหมือนกัน ร้านนี้จะเป็นร้านเก่าแก่กัน สหพัฒนา ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอู้ไปตัว โอ้ตั้งหลังนี่น่าจะเป็นบ้านนะครับ โอ้เป็นอาคารเก่าแก่ตอนเนี้ย อันนี้ บอกแล้วมาย้อนอดีตของจามูจาจุม <laughs> รู้ก็ดูอาคารเก่าแก่สังกะสีอ่ะ อันนี้เมื่อก่อนเป็นห้างในอย่างบ่ฮู้แต่ตอนนี้เป็นสังกะสีอยู่ แล้วมาดูอาคารเก่าแก่ที่อยู่ด้านตรงข้ามเนี่ย แล้วก็จะมีเฮือนแปอยู่ครับนี่ สมัยเฮือนแปเป็นเฮือนไม้ แต่ตอนนี้เปิ้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหน่อยเมื่อก่อนนี่น่าจะเป็นเฮือนไม้พอดูลักษณะหลังคา แล้วตั้งหลังก็จะมีเฮือนไม้อยู่ฮะ เจ้าหมูฮะ โอ้ อันนี้หลังเก่าแก่ที่เหลืออยู่ มันน่าเชื่อเนาะ ความ มันมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้อย่างเจริญชัย รับทำกุญแจ ฮั่นสาว เกาหลีหรือเปล่าขาวขาว อันนี้น่าจะไปกาสันปะคอยครับเจ้าหมูเจ้าจุม อันนี้ ไม่อะไรกันเลยตลาดสันป่าข่อย ตรงข้าม ตลาดสันป่าข่อยก็จะเป็น KAY ยนตศิลป์แล้วก็หวานพอดีแล้วก็ธนาคารกรุงเทพ ไปชอบกินอะไรอย่างดี ไปเตียวถนนสันป่าข่อยก่อนเนาะ แล้วก็กาสันป่าข่อยก็เตียวหากัน สวัสดีครับ ฮัลโหล <laughs> นี่ครับ อันใกล้จะถึงสี่แยกสันป่าข่อยแล้วครับเจ้าหมดจะถึง โอ้อาคารนี้ก็เก่านะแกครับ สองหลังนี่เก่านะแกครับ
แม่แหกหน่อย อีแม่แหกหน่อย
ใกล้ถึงสี่แยกสันป่าข่อยแล้วครับเจ้าหมูเจ้าจุม ถึงสี่แยกสันป่าข่อยนี่เจ้าหมูเจ้าจุมบางคนให้นึกถึงซายุริไหมก่อน
Okay.
<laughs> ถ้าเลี้ยวขวานี่จะต้องไปซายุริไงซายุริจะต้องเลี้ยวขวานี่ อันนั้นเป็นสถานบันเทิงที่อยู่คู่กับเชียงใหม่มาเมื่อนั่นนะซายุรินี่นะ ผม โอ้อย่างสมัยผมเป็นวัยรุ่นนี่ นึกถึง สี่แยกสันป่าข่อย ตอนนี้นะครับ ไปตรงนี้ก็จะเป็นไซยุริจำได้กับไซยุริ อันนี้เป็นทางโลกถ้าเป็นทางธรรมก็นี่มาวัดสันป่าข่อยนี่ สมัยอุ้ยผมนี่ พระมหาอย่างที่เป็นรายการวิทยุเป็นดังขนาดนี้ครับนี่นะที่วัดสันป่าข่อยเป็นออกรายการวิทยุแล้วอุ้ยผมนี่เป็นจังฟังอะเนาะ แล้วเลยจากวัดสันป่าข่อยเข้าค่ายกาวิละ <laughs> ออกจากซายุริเข้าวัดสันป่าข่อย สดไปเข้าค่ายพอดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตึกเก่าห้างก้าเก่าตีในปัจจุบันนี่เนาะ อิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ก็จะเป็นอาคารเก่าแก่ นี่ ยังถึงร้านพิกุลครับ พูดถึงนี่เนี่ยตรงข้ามกับสันป่าข่อยนี่ก็จะมีร้านก้าอยู่อ่ะ บัดเดียวมันปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ แต่แน่ๆ อันนั้นก็คือเป็นขาตีร้านขาวออปติคอนนั่นนะ โอ้เป็นสมัยก่อนน่าจะเป็นเฮือนแปเนาะ ไป ข้ามสี่แยกก่อน โอ้ตู้โทรศัพท์เก่าแก่ยังใช้ได้อยู่กันนี่ ฮะ ใช้บ่ได้แล้วครับเจ้าโมมีสัญญาณ เอาละครับ แต่แน่ๆป้าอาคารเก่าแก่เป็นเฮือนไม้เฮือนแปรเก่าละฮั่น เมื่อก่อนนี่ขายรถถีบกา ผมไม่แน่ใจ นี่นะ หน้าธนาคาร กรุงไทยเนี่ยข้างๆธนาคารกรุงไทย ครับ นะครับเป็นอาคารเฮือนไม้เก่า สมัยนี้ เนี่ยร้อยอย่างนี้162เป็นเฮือนไม้เก่า แต่บัดเดี๋ยวนี้ อันนี้มี3ล็อกกันนะครับเจ้าหมูเจ้าจุม อันนี้160เนาะ อันนั้น162นี่กะ นี่158บ้านเลขที่58แต่ว่า อยู่ใน หลังเดียวกันหลังใหญ่ขนาดครับเจ้าหมูเจ้าจุม ไปต่อ อันนี้จะมีอยู่สองร้านด้วยกัน ได้กิน อันนี้จะมี ร้านซาลาเปาอยู่สองร้านด้วยกันอยู่ติดกัน แต่นี่คือเป็นดั้งเดิม นี่เป็นวิกุลพาณิชย์ เป็นวิกุลพาณิชย์เปิดมาเมินแล้วครับ มีซาลาเปาขนมจีบ สันป่าข่อย และได้เวลา ซื้อ ซาลาเปาสักหน่อย เดี๋ยวต่อคิวก่อน ซาลาเปาอย่างล้ำครับ
อ๋อแต่เขาเพิ่นกันลำทุกอย่างนะเจ้าแต่ว่าถ้าเป็นไส้เค็มก็จะ
ไส้เค็มนี่กะ
ไส้เค็มเจ้าไส้เค็มกับไส้ถั่วดำอะค่ะเป็น
ไส้ อ๋อ
original เพิ่น
ไส้หมูบะหมี่เนาะ
คำว่าไส้เค็มคือไส้หมู
อ๋อกะ
เจ้าคำว่าไส้เค็มคือมันจะมี ไอ เป็นไส้หมูสับแล้วก็มี ไข่เค็ม
ไข่เค็มตัว
ก็เลยฮ้องกันเป็นว่าอันไส้ เค็ม
ไข่เค็ม
จริงๆในห้องต้องเขียนว่าไส้หมูเจ้า
อ๋อนั่นไส้หมูบะเดียวกี่บาทแล้วนี่ไส้ตัวใหญ่นี่
<laughs> ไส้หมูแกนน้อยมันจะซาวหมดเลยค่ะแต่ว่าแกนใหญ่มันจะ40
40 บาทต้องจิ้มไส้หมูไส้เค็มเนี่ยเนาะ
อ้าวต้องกินให้ได้เจ้าอันนี้คือ
แล้ววันนี้ไปซื้อกี่แกน
อ๋อนี่เจ้านักอยู่
อ
<laughs> จะซื้อปิ๊กลำปาง
อเดอร์หนัก
อันนี้เอาไปสามชุดนะเจ้า
<laughs> มาไก่ลำปาง เอาละผมต้องซื้อกินละ40 บาท
เจ้า
นี่ต้องคิวตัง
เจ้า แยกเป็นสามถุงเนอะ เจ้าจดมาจากบ้านเลย
กลัวลืม
<laughs> ใช่ก็เดี๋ยวตอนบอกมันจะงงฮะ
อ๋อ
เจ้า ไอ้สั่งได้เลย
ไส้หมู40 2แกนครับ วันนี้ได้กินแน่นอน
<laughs> วันนี้คนน้อยแล้วเจ้าเพราะว่ามันหมด3
คนน้อย
วันไปแล้วเนาะ
เป็นลูกค้าประจำครับ
อ๋อเจ้าใหญ่มาแถวสันป่าข่อยเนี่ยเจ้า ขาประจำไปอยู่ลำปางยังต้องปิ๊กมากินนังเปิ้ล
ดู
พี่สวัสดีเจ้าพี่สวัสดีค่ะ
เปิ่นฮู้จัก
เปิ้ลถามว่าลูกค้าประจำกาบอกกินมาตั้งแต่น้อยเพราะฉะนั้นที่ไหนกับบัลลัมตัวอี้
น่า
ขนาดไปอยู่ลำปางจะเป็น30 ปีจะต้องปิ๊กมาก็ต้องมากินของเปิ้ลนะเจ้า
ดู ขนาดนั้นเลย
อันนี้หอบปิ๊กไปฝากลำปางตัว
โต สุดยอดเลยขอบคุณอีปีนักๆเน้อ
เจ้ามาจากไหนไอ้
สันกำแพงครับ
โอ้ใกล้นี่บ่ได้
น่ากะผมขับรถกะ
คนใกล้นี่บ่ได้แล้วบ่เคยชิมของเปิ้ลจะได้นี่โอ้
เคยกินแล้วครับแต่ว่า ถามไอ้ปี้ไว้อากะ <laughs> ขอบคุณปีนัก
ถามไปอ่านเนาะ อ๋อ เจ้า
ๆอ๋อครับอันนี้ผมเนาะ
อันนี้ของเปิ้ลเจ้าของปีหลายอัน
ขอบคุณครับแน่ผมได้แล้ว
ได้แล้ว
แซงคิวอีกปีแน่
เอาเลยเจอเลยเจ้าเจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณปีครับ ครับผมขอบคุณครับผม นะครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มผมได้กินแล้วครับซาลาเปาสองไส้หมูเค็มสองแก่นตานีล่านี่นะ นี่บรรยากาศร้านของเปิ้ลนี้นะครับมีหลากหลายเนาะ ได้ละ ไปละได้แล้วครับ พี่ขอบคุณครับ เสร็จละเจ้าหมูจะจุ่มได้แล้วครับซาลาเปา ถ้ามากายที่นี่ต้องมากินนี่เนาะ เอาตึกไหนดี เอาไปจนถึงเลยนี่ไปเนาะครับ อ๋ออันนี้เป็นร้านกาแฟละมุนนี่กะ กาแฟละมุน ละมุนละมุนนี่กาแฟ
มันเป็นงานเชียงใหม่ดีไซน์วีค
ครับ ป่ะ ผมจะตึก เพิ่นฮ้องว่าสะพานนวรัตน์ก่อนแล้วเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน จะหมู่จะจมจะฮื้อผมไปแอวกาดหลวงนี่หว่า นี่ อันนี้คือตึกเก่าบะเก่าของสันมะคอยแห่มล้านหนึ่ง บริษัทจ้างยงเฮงเสงจำกัด ถ้าชื่ออย่างอี้นี่มันจะเป็นชื่อดั้งเดิมนะครับเจ้าหมู่เจ้าจุมเหย บริษัทจ้างยงเฮงเสงจำกัดจะขายอุปกรณ์ ในบ้านเดิมเป็นปั๊มน้ำเป็นกิโลสปาสเปนกันเลยนะ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นธนาคาร ทหารไทย เหมือนกับTTB และ BM ธนชาติ พูดนะ เชียงใหม่พัฒนภัณฑ์ สกรูน็อต และนี่คือร้านอย่างนี้ รวมอะไหล่ยนต์ น่าจะเป็นร้านเก่าแก่ รวมอะไหล่ยนต์อยู่ตรงนี้หมด อดใจไว้เดี๋ยวได้กินซาลาเปา โอ้ไปตัดจ่าเปิงใจ ตึกเก่าแก่แห่งตึกหนึ่งคือบริษัทคุณยืนยงจำกัด ติดกับจ้างยงเฮงเสงนี่นะ ก็จะเป็นขายประเภท วัสดุที่ใช้เหมือนกันเท่าที่เห็นก็มีรถเข็น มีอย่างไง อุปกรณ์ในการก่อสร้าง ล้อเข็นต่อน้ำต่างๆอยู่ครับ ต่อตำบลนี้คลาสสิกขนาดสมัยก่อนนี่น่าจะเป็นตึกที่งดงาม ป่ะไปต่อ <laughs> ใกล้จะถึงสะพานนวรัตน์แล้วครับเจ้ามุนเจ้าจุม อันนี้อย่างนี้ กระบือการย่าง แล้วเพิ่นก็มีไม้หลัวอยู่นี่ มีอุปกรณ์การย่างอยู่นี่อยู่อ๋ออันนี้กระบือย่างย่างกระบือเนาะอันนี้นะ ร้านนี้นะ ป่ะ <laughs> เอาละครับชาวหมู่ ใกล้ถึงสะพานนวรัตน์ละ ทางขวาทางซ้ายมือนี่อย่างนี้ มาเดียวเป็นชื่อห้างอะไรอย่างละ เป็นห้างอาหาร อ๋อร้านอาหาร ม่วนขนาด เอวเอวนี่นะ นี่กะศิริวัฒน์เชียงใหม่มาร์เก็ตติ้ง และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ขาย ใกล้ถึงกาดหลวงละ อันนี้มาถึงบริเวณตี๋นขัวนวรัตน์ นวรัตน์ สะพานนวรัตน์ บริเวณต้านนี้นะครับ อันนี้ลุกตังสันกำแปงบ้านผมมา สมัยก่อนจะไปนั่ง เปิ้นฮ้องว่าคิวรถเมล์ รถเมล์แดงเนาะ ปิ๊ก ต้องมานั่งฟังตี้กาดขัวแขกอีกอะ เนี่ย อันนี้จะเข้าไปในเวียง ป่ะ ป่ะ เอาเต้าอี้ก่อนนะครับ ถนนสันป่าข่อย ย่านสันป่าข่อย เอามาฝากเจ้าหมู่เจ้าจุมกั๋นจาอี้ก่อนเน่อ ขอบคุณตี้ติดต๋าม ขอบคุณบริษัททันเดอร์ดีซีนักๆ ตี้สนับสนุนช่องสองปันพาเที่ยว ปาไปแอ่วตี้ต่างๆ เนาะ ตี้เข้ามาสนับสนุนเจ้าหมู่เจ้าจุม ตี้มีฮ้านก๊าก็เข้าไปโทรศัพท์หาเปิ้นได้ เปิ้นมีสินค้าอุปกรณ์มือถือจำหน่ายเน่อ เอาไปขายก่อนแล้วก็จ่ายทีหลัง เปิ้นมีสินค้าพร้อมแผงตั้งโชว์หื้อเรียบร้อย จ่ายก่อน ขายก่อน จ่ายทีหลัง โอ้ สุมาเต๊อะ ขายก่อนแล้วจ่ายทีหลัง บ่ต้องลงทุนเน่อ อิดเนี่ย อู้ไปก็อิดไปตวย บ่ต้องลงทุนอะหยังทั้งสิ้นเลยนะครับ โทรศัพท์หาเปิ้นเลย 0871786171 โทรศัพท์ นี่เดี๋ยวผมก็จะข้ามอันนี้ก่อน ไป มาถึงสะพานนวรัตน์แล้วครับ ขอบคุณบริษัททันเดอร์ดีซีนักๆ นะครับ